สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกทุกท่านนะคะเนาะมื้อนี้นะคะก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สี่สิบนะคะ ซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับมาตามแนวทางตัวเลขนะคะ มาเบิ่งนำกันนะคะ ว่าปู่ยังสิให้เป็นโตเก่าบ่นะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดนะคะก็มาติดตามรับชมนำกันเลยนะคะ เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
อันนี้แรกๆเลยได้นี่
ครับ
มันก็เด่นอยู่ที่ศูนย์เก้าตัวเดียว
ครับ
เริ่มมาเฮ็ดใหม่ เริ่มมาเฮ็ดใหม่ได้ได้ตัวนี้ ตัวนี้งวดที่สี่สิบเจ็ด มันเดินยาวเขาเลยบ่อยากให้เขาก็จะไปเสี่ยงเขาเลยเด่นสองเก่า
สองเก้านี่ครับปู่
สองเก้า
สองเก่าให้เรา
ครับ
แต่ว่า มีสิทธิ์ออกได้ให้กันแต่ว่าเขาว่ามันเดินยาว
เดินยาวมาสี่สิบงวดแล้วที่ปู่
สี่สิบเจ็ดงวดแล้ว
สี่สิบเจ็ดงวด
ที่เขาปล่อยได้แบบนี้นี่งวดที่สามสิบ เขาเลยเอ๊ะมันโอกาสมันเดินยาวครับ โอกาสหลุดก็หลาย มันก็หลายหลายคือกันนะต้นตัวสั้นตัวยาวก็ได้แต่ว่าห้องเอาตัวพอดีพอดี โอ้ยอันนี้
เด่นเจ็ดเม็ดเดียวเลยบอกปู่
ว่าให้นี่
ครับ
ไม่ก็จะให้
อืมเนาะ
สุดไงมันสุดไง อันน้ำในถังแหม่ไม่ง่ายละ เปิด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 น้ำในถังแหม่เปิดเปิด
หนึ่งสามหนึ่งแปด นี่บน
สุดนั่นเป็นบนอย่างเดียวมาปู่สามศูนย์หนึ่งสามแปดศูนย์หนึ่งแปดนี่ปู่
หนึ่งสาม
บนอย่างเดียว
อันนี้บน
อันนี้บนอย่างเดียว เน้นสุดๆมันคือ แปดศูนย์ เน้นสุดๆให้มันโค้งสุดท้าย
เน้นสุด ครับ
เพราะท่านได้บอกเน้นโค้งสุดท้ายอาจจะไม่มีตัวนี้ อันนี้จะกลายเป็นศูนย์สามกับแปดศูนย์ศูนย์แปด
โค้งสุดท้ายที่ปู่
สุดๆคือ แปดศูนย์ศูนย์แปด
ยังมาท่านแม่นโค้งสุดท้ายครั้งเนาะปู่แม่นบ่
ก็แปะแปะ
แปะๆเนาะปู่เอาตั้งตั้งขึ้นนะปู่เอาตั้งขึ้นน้ำกันกันนะปู่พอบุญตั้งขึ้นถึงสองแผ่นก็คือ
นี่กันให้ก็เราเทียบเบิ่งสิหรอกกันเฮาเทียบมันจะส้นกันที่ อันนี้เศร้าแปดงวดเด่น
สองเก้าสองหนึ่ง
มันจะเด่นที่ศูนย์แปดแปดศูนย์แปดสาม
หันหาหายกับหัน
ตัวเด่นมัน
ปรับเบิ่งเบิ่งแต่กล่องของกล่อง
มันเฮามาเฮามาเทียบใส่ตัวเด่นมัน
เบิ่งอย่าบอก
ตัวนี้งวดที่สามสิบนี่ตัวนี้ ตัวนี้งวดที่ยี่สิบแปดเฮามาเทียบกันมันจะชนกันที่ศูนย์แปดแปดศูนย์กับศูนย์สาม ประมาณนี้ คันเอาตัวเด่นส้นคือแปดศูนย์ตัวเดียว
ครับ
บนงวดที่ยี่สิบแปด
คนละสูตรป่ะค่ะปู
แมนคนละสูตรนะตัวนี้งวดที่สามสิบตัวนี้งวดที่ยี่สิบแปด
อ๋อคันว่าจับจับตูชนคือชนศูนย์แปด
งวดที่ยี่สิบแปด ถ้าเอาตัวเด่นมาส้นกันนะ
ค่ะ
ครับ มันจะชนกันที่แปดศูนย์ศูนย์แปด
อ๋อ
แต่ว่าสองเก้าก็คือสองเก้า
ล่างนี่คือสองเก่าแทนเนาะปูเนาะ
บ่บ่วงกลมซ้อนเนี่ย
<laughs>
<laughs> วงกลมเวลาเน้นเวลา
แต่ว่าบนว่าจังใดก็ปูว่าบ่ทันละฮอดโค้งสุดท้ายสิเหลือตัวใดก็ปู
เน้นสุดๆแล้ว
อาจอาจจะ
อาจจะเหลือแปดศูนย์เม็ดเดียว
อาจสิเหลือแปดศูนย์เม็ดเดียว
เนี่ย
บ่ทันละบอก
บ่ทันได้บอกได้เนี่ย
โอ้ค่ะ
บ่ได้บอกได้
อ่าบ่ท่านได้บอกฟังดีๆเด้อเอฟ
บ่บอกเหลือแปดศูนย์เม็ดเดียว
ซี บ่ท่านได้บอกนะครับ แนวทางตัวเลขของปู่สี่สิบครับบ่ท่านได้บอก อาจสิเหลือแปดสิบเม็ดเดียว
ส่วนส่วนล่างเขาเด่นที่เจ็ดงวดก่อนเขาเด่นที่สองแต่ว่าเขาวงกลมที่เจ็ดศูนย์งวดก่อน
ค่ะ ปูเด่นเด่นเจ็ดคือวงสองเก่าปู
ที่กันกับงวดก่อน
โอ้
อืม
งวดก่อนนี่เป็นที่งวดก่อนเขาเด่นที่สองแต่วงกลมที่เจ็ดศูนย์
ค่ะ
แต่ว่ามันมีทั้งเจ็ดมันมีทั้งมันมีศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าสองสองเก้าเด้ล่างงวดก่อน
ค่ะ
ครับ
มันบนล่างแต่ว่าเขาเน้นสุดๆคือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แล้วก็วงกลมที่เจ็ดศูนย์เด่นที่สองวงกลมที่เจ็ดศูนย์แต่ว่ามันขึ้นบน
อืมโอ้ไปข้างนอกใช่
เขาเอาแต่ตัวเน้นให้งวดก่อนคัด
ค่ะ
เน้นเน้น
ล่างนี่เดินจักงวดละปู
ล่างงวดที่สามสิบแล้ว
ได้อยู่บ่ซุ่มได้อยู่
งวดที่สามสิบยี่สิบเก้างวดรวดตะวันออกเก้าสองสองเก้า
โอ้ค่ะ
นั่นละมันงวดนี้เขามาเขามาเอาหลักหน่วยปกติมันสิตัวเน้นมันคือตัวเด่นมันคือยังหาปูนนะครับที่มันเดินมา
งวดที่ ค่ะ
ครับ
บาดเขาได้เอาหลักหน่วยเดินดีๆเนี่ยมาใส่มันเลยมีแต่เก่ามันบ่มีมันบ่มีหนึ่งมีมีเจ็ดนะหลักหน่วยมัน
อ๋อ ค่ะ
มีแต่เก่าตัวเดียวก็เลย
มีเก่าตัวเดียวก็เลยเน้นสองเก่าเลย
เน้น
ค่ะ
หนึ่งนี่มาแห้งบ่ปู่เลขหนึ่งนี่ครับผม
ศูนย์กับหนึ่งไม่แห้งอยู่บน
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งไม่แห้ง
มาแห้ง
แต่ว่ามีแต่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นมีแต่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งมาตัวแห้งสุดศูนย์กับหนึ่งต่อไปมันจะบ่มีหนึ่งนี่บัดเห็นบ่มันจะมาแต่ศูนย์
โค้งสุดท้ายนี่อาจจะบ่มี
ครับ
แม่น
ครับ
มักมักเฉพาะเฮาเส้นนะ
ค่ะ
คือมันเด่นแปดเด่นแปดตัวเดียว
ครับ
มันเด่นแปดกับกับอันนี้แหละกับสามเนี่ยเห็นไหม
เด่นแปดกับสามบน
เด่นแปดกับสาม เด่นเด่นสุดๆคือแปด
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งเด่นสุดๆคือศูนย์
ศูนย์เด่นกว่าหนึ่งเนาะ
เขาเลยมาเอาจริง
ค่ะ บนนี่เดินจังหวัดกับปูบนสุดนี่
งวดที่สามสิบ
วันที่สามสิบคือกัน
งวดที่สามสิบ
บน บนจะเป็นงวดที่สาม
พี่น้องทาง เอฟ ซี มีอะไรจะถามปู่บ่ครับผม
วิ่งคันวิ่งนี่วิ่งศูนย์ได้เลยบอกปูบนนี่
แม่น
อืม
วิ่งศูนย์กับหนึ่งถ้าถ้าวิ่งอีเล็กก็วิ่งแปดตัวเดียว
วิ่งแปดตัวเดียว
แปดแปดนี่เด่นกว่าเนาะปู
มันจะมีอยู่สองกลุ่มนะ กลุ่มแรกแปดกับสามมาตัว
ครับ
กลุ่มที่สอง ศูนย์กับหนึ่งมาตัว
ค่ะ
นั่นแหละเขาเรามาจับคู่เลย แปดกับสามศูนย์กับหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งถ้าศูนย์มามาหน่วยใช่ไหมมาหน่วยมาสิบได้ศูนย์แต่วันหนึ่ง
ค่ะ
กับบ่มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ค่ะ
เขาเลยมาคัดเอาแต่ แปดตัวเดียว
อ๋อค่ะ
กับศูนย์ตัวเดียวใช่ไหมเขาเขาเด่นไปจุดได้นะ
ค่ะคันวิ่งคือวิ่งวิ่งแปดเนาะพี่น้องบนนะคะ คันวิ่งคือสายวิ่งวิ่งแปดนะคะ
สายสายหนึ่งมันวิ่ง สามกับแปดมาตัว
สามกับแปดมาตัว
ศูนย์กับหนึ่งมาตัว
ศูนย์กับหนึ่งมาตัว
มันได้เป็น สามศูนย์สามหนึ่งเห็นไหม
ค่ะ
สามศูนย์หนึ่งสาม แปดศูนย์หนึ่งแปด
ค่ะ
นี่ตัวนี้ก็ต้องกลับ กลับได้แต่สองศูนย์
หนึ่งสามกับหนึ่งแปดนี่ตรงๆบ่ต้องกลับ
ศูนย์มันมาสิบมันหน่วย
อ๋อค่ะ
ศูนย์มาสิบมันหน่วยได้แปดก็มาสิบมันหน่วยได้
ค่ะ สามศูนย์แปดศูนย์กลับน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นั่นแหละ
ข้างข้างล่างกลับบ่ค่ะปู
อันนี้ตรงๆข้างล่างตรงๆที่ไหน
ตรงๆนะคะเนาะบ่ต้องกลับ
ออกตัวกลับ ก็ได้ <laughs> ตรงๆแต่ว่า
<laughs> ตรงๆสิกลับก็ได้
เฉพาะอันอันนี้นี่ เขาว่าบ่ต้องกลับซื่อๆคันคันมันออกล่างได้อันเจ็ดศูนย์อ่ะ
ค่ะ
มันขึ้นมันขึ้นไปบน
มันขึ้นบน
ครับ
งาน มันจะมีเจ็ดศูนย์ มีเจ็ดศูนย์นะ
ค่ะ
มีสองเก้าเก้าสองนะงวดก่อนแต่ว่าเขาบ่เอาสองนะเขาวงกลมที่เจ็ดศูนย์มักมักเลขศูนย์
ค่ะ
นะงวดก่อนนะ
ค่ะ
งวดนี้เลยมักเลขเก้าคือดอกเลยเอาใส่ตัวนั้น
อ๋อค่ะ
มันเป็นมันเป็นเลขมักส่วนตัว
โอ้มักส่วนตัว
แต่ว่าในสูตรมันเด่นเจ็ดนะงวดก่อน งวดก่อน มันก็มันก็เด่นสองแต่ว่าเฮามักเจ็ดศูนย์นะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม ค่ะ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ต้องมานะ
โอ้
มันมักส่วนตัวในเส้นในหยังเสียนะ
วันนี้มักส่วนตัวคือสองเก่าเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเฮาเด่นเจ็ดเฮาสิซื้ออันติดเจ็ดก็ได้เนาะปูเนาะสามคู่นั่น
อืมนั่นล่ะ
ครับ
เจ็ดมามันต้องมาหลักหน่วย
ค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ กับปู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องมักพี่น้องชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะไปหยิบจับจากเป็นรัฐบาลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ